ดุดันไม่เกรงใจใคร ทรูมูฟ ระบบเติมเงินกับแพ็กเกจเน็ต flash sale 24 ถึง 27 ธันวาคม 2565 จากทางค่ายของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินนะครับ เน็ตความเร็ว 30 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ 30 วันเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่เป็นเปิดเบอร์ใหม่และย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ เปิดเบอร์ใหม่และย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าทำไม่ได้นะครับ เบอร์เก่ามันจะได้ราคา 280 บาท แต่เบอร์ใหม่กับย้ายค่ายเบอร์เดิม ราคา 200 บาทสำหรับ 30 เมก 30 วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ ไม่มีรหัสในการกดคุณผู้ชมจะต้องซื้อกับทางร้านเท่านั้นนะครับ เบอร์ใหม่เปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วันครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะ ติดต่อขอดำเนินการสมัครและเปิดเบอร์ใหม่กันได้เลย ทุกๆร้านค้านะครับ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์ย้ายค่ายมาลงใน ทรูมูฟ ระบบเติมเงินนะครับ ถ้าไปติดต่อร้านค้า ร้านค้าเขาทำให้ไม่ได้ คุณผู้ชมจะต้องติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ แล้วจะมีค่าบริการเพิ่มอีก 100 บาท ไม่ใช่ 100 150 บาทนะครับ มีค่าบริการทำอีก 150 บาท ค่าเน็ต 200 รวมเป็น 350 บาทสำหรับคนที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมมาลงใน ทรูมูฟ ระบบเติมเงินนะครับ ย้ายมาสัญญาณขึ้น ทรูมูฟ จะต้องไม่เกิน 7 วันภายในวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นี้ หลังจากนี้เน็ตแบบไม่อั้นไม่มีอีกแล้วนะครับ หลังจากนี้ระบบทุกเครือข่ายเนี่ยปี 2566 เนี่ยทุกเครือข่ายจะเป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเน็ตแบบไม่อั้นรีบดำเนินการสมัครในช่วงนี้เลยครับ เราก็จะได้เน็ตแบบไม่อั้นกันต่อนะครับ แล้วก็จะใช้กันไปแบบยาวๆนะครับ ถ้าเราใช้งานแบบทุกๆงวด เราก็อยู่กันไปยาวๆนะครับสำหรับของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ ท่านที่เป็นบิลรายเดือน ท่านจะต้องเปลี่ยนมาเป็นเติมเงินแล้วลองติดต่อกับทางร้านดูนะครับ ว่าเขาสามารถทำให้ได้หรือไม่ ถ้าทำไม่ได้ท่านก็ต้องไปใช้ตัวที่มันเป็น30 เมกแถมโทรฟรี 30 วันเนี่ยก็ 280 บาท มันจะมีรหัสอยู่ถ้าเป็นตัว 280 บาท แล้วก็รีบดำเนินการสมัครภายใน สิ้นปี 2565 นี้นะครับสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่าของทรูมูฟในระบบเติมเงินเท่านั้น มันจะมีรหัสกดแต่ราคา 280 บาทนะครับ ทีนี้ช่องทางในการติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับจังหวัดสตูลก็ Facebook Fanpage ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับมีร้านด้วยนะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วหาที่เป็นสาขามะนังนะครับติดต่อได้เลย หรือจะโทรศัพท์ที่โทร 0826499917 นะครับ 0826499917 ติดต่อทางโทรศัพท์กันได้เลย หรือจะให้รวดเร็วสะดวกที่สุดก็คือทางไลน์นะครับ แอดไลน์ไปที่ SARAWUTCOMPUTER นะครับ SARAWUTCOMPUTER ติดต่อทางไลน์สะดวกและรวดเร็วที่สุดนั่นคือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ ค่าบริการ 150 บาทนะครับ ถ้าท่านรับในเงื่อนไขนี้ได้ท่านก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับ เพราะเน็ตแบบไม่อั้นต่อไปจะไม่มีอีกแล้วนะครับ จะเป็นเน็ตจำกัดปริมาณท่านที่ได้เน็ตแบบไม่อั้นอยู่รักษาไว้ให้ดี โดยการเติมเน็ตเติมเงินเข้าไปเพื่อให้มันต่อเน็ตกันไปเรื่อยๆนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง flash sale ของช่วง 24 ถึง 27 ธันวาคม 2565 นี้นะครับ ทรูมูฟในระบบเติมเงิน flash sale เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว 30 เมกะบิต per sec 30 วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยในราคาเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นนะครับ เปิดเบอร์ใหม่กับย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ถึงจะได้สิทธิ์ในราคา 200 บาทเท่านั้น รายละเอียดย้ายค่ายเบอร์เดิมและเปิดเบอร์ใหม่มาไม่เติมจะต้องไม่เกิน 7 วันนะครับ ภายในวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นี้ อย่าให้เกิน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วมันสมัครราคานี้ไม่ได้ แล้วลูกค้าที่เป็นเบอร์เก่านะครับ จะได้ในราคา 280 บาท มันจะมีรหัสในการกดนะครับ ติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยนะครับ ทางไลน์ SARAWUTCOMPUTER แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ